แล้วตรงนี้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะฮะขณะนี้เนี่ยผมอยู่บริเวณด้านหน้าของโรงเรียนบ้านกุดเม็กนะฮะตำบลกุดลังอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามนี่ฮะอยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดเม็กนะครับสวัสดีครับท่านผู้อำนวยการครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยฮะชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับ นายภาคินปัจจวงศ์ครับผม
ครับ ก็เป็นผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดเม็กครับ
ครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับท่านผู้อำนวยการหลังจากที่ผมเข้ามาติดต่อว่าขอสถานที่นี้ให้หลวงตาบุญชื่นมาพักจำวัด รู้สึกไงบ้าง
โอ้ตอนนี้ก็คือรู้สึก อิ่มบุญมากเลยครับตั้งแต่เช้าแล้วที่ได้ยินข่าวว่าหลวงตาจะเดินผ่านเส้นนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะได้มามาจำวัดที่โรงเรียนของพวกเรานะครับรวมทั้ง
ครับ อืม
ชาวบ้านที่อยู่ที่บ้านกุดเม็กนะครับแล้วก็บ้านหนองน้ำใสเนี่ยรู้สึก
ครับ อืม
ปลาบปลื้มยินดีแล้วก็มีความสุขเหมือนกับได้รับบุญเหมือนกับเทวดามาเหยียบแผ่นดินที่นี่เลยครับ
ครับ โอ้โห ขนาดนั้นนะครับนะ
ครับผม
แหมก็นี่เป็นความรู้สึกของท่านผอนะฮะ
ดีใจมากเลยครับ ครับ
และตอนนี้เนี่ยข้างในเนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปด้วยฮะท่านผอเห็นว่า
ครับครับเชิญครับเชิญครับ
ผอเนี่ยนะประสานอสม
ครับผม
ประสานเจ้าที่พยาบาลจากโรงพยาบาลกุดลังมาด้วย
ครับ
แล้วก็มีชาวบ้านบางส่วนนะเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านกำนันจะเข้ามาอีกใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มานี่การจัดเตรียมสถานที่กันยังไงบ้างฮะตอนนี้
ก็โอ้โหมีมีตอนนี้มีลมลม ลมหมุนด้วย
มีลมหมุนด้วย
<laughs> ลมหมุนด้วย
โอ้ยลมหมุนเออพายุลมหมุนกลางสนามเลยฮะท่านผอฮะ
<laughs> เออ ครับผม
ก็เบื้องต้นนี่ก็ผมก็เมื่อกี้นี่ผมที่ผมประสานไปก็ขอเรื่องเก้าอี้
ครับผม
นะครับ แล้วก็เสื่อ
ครับผม
มาปูรองรับคนประมาณ สองพัน คนนะครับ
ครับผมครับ
แล้วก็เครื่องเสียงนี่เห็นว่าผู้ใหญ่บ้านมี
มีครับมีของเรามีพร้อมทุกอย่างครับวันนี้ก็ประสานกับทุกทุกฝ่ายละ
มีพร้อมโอ้โหเหลือเชื่อ
ครับ
โอ้โหพายุลมหมุน
อันนี้เราก็จะปูเสื่อปูเสื่อเนาะแล้วก็เก้าอี้เต็มสนามเลยฮะตรงนี้รองรับได้นะน่าจะรองรับได้สองสามพันน่าจะได้ฮะไม่มีปัญหา
ครับ อืม โสสองสองสามพันได้สบายสนามโรงเรียนเป็นโรงเรียนอ่ามีเรียนชั้นไหนบ้างฮะ
ได้ครับครับ ตั้งแต่อนุบาลสองจนถึงปหกครับ
อนุบาลสองปหกก็เรียกว่าเป็นโรงเรียนประถม
ถึงถึงปหก โรงเรียนขนาดเล็กโรงเรียนประถมขนาดเล็กครับอยู่ที่สังกัด
ขนาดเล็ก นะครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสามครับ
อืม แหมนี่พูดแล้วผมจะบอกเลยว่า บางครั้งก็พักโรงเรียนใหญ่บ้างโรงเรียนเล็กบ้าง
ครับผม
บางครั้งก็พักที่วัดบ้าง
ครับผม
นะครับ บางทีก็ไม่ได้ติดหรูหลวงตาบุญชื่นท่านไม่ได้ติดหรูนะไม่ได้ติดสุขเลยนะ
ครับ ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยท่านพักจำวัดนี่เป็นห้องห้องเขาเรียกอะไรนะที่เมื่อกี้เข้าไปดู
ห้อง ห้องนักเรียนอนุบาล
เป็นห้องเรียนอนุบาลซึ่งเป็นห้องร้างด้วย
ห้องห้องที่เราไม่ได้ใช้มาเป็นเป็นปีแล้วครับแต่นี้มันมามา
โอ้โห
เนรมิต
ฮะ
ใช้ได้แล้วก็ห้องใช้ได้ปกติ
นี่นี่พี่พี่อสมโอ้โหหวัดดีครับหวัดดีครับผม
อสม เต็มที่เลยวันนี้
อันนี้ยังไม่ได้มาตรวจวัดคัดกรองก็มาเก็บกวาดเช็ดถูกันก่อนนะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะโอ้นี่อสมมากันเต็มเลยแล้วก็หน่วยกู้ภัยเมื่อสักครู่นี้ประสานเอาน้ำมาลงแล้ว
มี มีคุณหมอมาด้วยคุณหมอกวาดเองนะคุณหมอกวาดเองเลย
คุณหมอสวัสดีครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงเดี๋ยวผอรอก่อน
ครับผม
ผมเห็นผู้หญิงไม่ได้เลยฮะผอแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกนิกาข้อชาลีค่ะ
มาจากไหนสังกัดไหน
เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอยู่ที่โรงพยาบาลกุดลังค่ะ มาช่วยเตรียมสถานที่กับอสมค่ะ
อืม โอ้แล้วนี่มานี่แล้วโดดลงลงโรงพยาบาลมาทำงานที่นี่เขาไม่ว่าใช่ไหม
เอ่อไม่ว่าค่ะ
เพราะว่าเป็นงานที่ต้องมาดูแลด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ต้องเป็นเขตในในเขตรับผิดชอบค่ะ
อ๋อ เป็นเขตรับผิดชอบด้วยเดี๋ยวไปวัดคัดกรองข้างหน้าด้วยนะ
ใช่
นี่ฮะโอ้โหนี่ใครอยากจะมาให้พยาบาลคนนี้รักษาก็มานอนได้ที่โรงพยาบาลกุดรังนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแต่ผมสละสิทธิ์คนหนึ่งนะ <laughs> อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้ท่านผู้อำนวยการฮะไปดูห้องที่หลวงตาบุญชื่นจะพักจำวัดก่อน
อ่าครับครับ
แหมเรียกว่าเปิดวาร์ปเลยได้ไหม
เดี๋ยวเมื่อเมื่อกี้ประมาณสามสิบนาทีที่แล้ว สภาพเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วเราไปดูสภาพตอนนี้เป็นยังไง
ผมเห็นแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายรูปไปผมเสียดายพอดีชาร์จแบตโทรศัพท์อยู่
อ๋อใช่ไหมครับใช่ไหม
นี่ฮะโอ้โห
น่าจะประมาณยี่สิบนาที
พี่พี่อสมเนี่ยมา
ครับผมครับอ่าเชิญ
นี่จะจะเลยนะฮะเออสวัสดีค่ะหนูน้อย
อ่า โอ้เมื่อกี้ก็
โอ้โหเอี่ยมเลย
อ่าประมาณยี่สิบนาทีที่แล้ว
ภาพสกปรกไม่มีแล้วเลยทำยังไงดีเนี่ย
มีห้องน้ำด้วยนะฮะ
ตอนแรกนี่สกปรกมากนะเพราะว่าไม่ได้ใช้มาปีกว่าเป็นห้องล้าง
ครับ ใช่ใช่
นี่ครับโอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
อ่าสวัสดี
กำลังทำอะไรฮะเนี่ย ผมก็รู้แล้วล่ะผมแกล้งถามไม่งั้นแหละเดี๋ยวฮะจะให้หลวงตาบุญชื่นเนี่ยมาพักจำวัดในห้องนี้แล้วก็ใช้ห้องน้ำตรงนี้นะฮะก็จะมีหลวงตาบุญชื่นมีครูบาไก่แล้วก็มีสามเณรธรรมนะฮะมีสามรูปด้วยนะฮะมีพระสองเณรหนึ่งนะฮะนี่กำลังกวาดถูกันอยู่นะฮะขัดห้องน้ำพื้น
อ่าครับ มีมุ้งลวดครับกันยุงได้
อ๋อยุงไม่กลัวนะฮะกลัวเสือ <laughs> ไม่มีเสือที่นี่
<laughs> ไม่มีครับไม่มี
ยุงหลวงตาบอกว่าไม่กลัวหรอกเพราะว่ามันไม่ได้เอาสลิงมาดึงนะฮะมันกัดตัวนิดเดียวช่างมัน
ครับผม ครับ ครับ
หลวงตาบุญชื่นบอกไว้
ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะ เมื่อกี้ไม่ใช่แบบนี้นี่ก่อนจะถ่ายอ่ะโอ้โหพอถ่ายเสร็จปุ๊บแป๊บเดียวเลย สวัสดีครับ พี่ฮะนี่เป็นอสมหมดเลย
จ้า
อยู่ในหมู่บ้านไหนจ๊ะ
บ้านกุดเม็กน้องน้ำใสจ้า
นี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบจ้า
หกสิบแล้วเหรอโอ้โหหน้ายังกับสามสิบห้า
จ้า
โอ้ไปกินอะไรมาเจ้าไปกินอะไรมายายทำไมถึงได้สาวขนาดนี้ เออ ทำไมสาวขนาดนี้เนี่ยนี่ออกจากบ้านได้ไงเนี่ยสามีไม่กลับขังเลยเหรอเนี่ยโอ้โห แม่ร้ายจริงๆเลยหกสิบแล้วดูสิน่ะ
ก็จะมีห้องนั้นก็จะเป็นห้อง
นะฮะ
รับรองกับคณะที่มากับหลวงหลวงตานะครับเป็นห้องห้องประชุมเราห้องประชุมเล็กเรา
หลวงตานะครับมา เป็นห้องประชุมใช้เป็นที่ห้องรับรอง
รับรองได้
คณะติดตามสิบกว่าคน
ได้ครับ แล้วก็มี
รวมถึงผมด้วยแต่ว่าผมจะนอนหรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับอาคารสองหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราโชว์อาคารเราก่อน
<laughs> อ่ามาดูหน่อย
โรงเรียนเล็กๆนะครับโรงเรียนเล็กๆแต่ว่า
โอ้นี่เรื่องเรื่องเล็กๆแต่ว่าเข้มแข็งมากเลย
ใช่
โอ้เอ้าเดี๋ยวงบประมาณ
เพียงแค่เก้าสิบเอ็ดคนนักเรียนเก้าสิบเอ็ดคน
งบประมาณต้องขอกับใครเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะพูดได้ไหม
เอ่อ งบประมาณก็ จากเงินอุดหนุนของของของเขตนะครับ
อืมของเขต
ก็อุดหนุนมาให้เราอยู่แล้วนะครับ
อ้าว
แล้วก็จากจากอบตด้วยเกี่ยวกับอาหารกลางวัน
ใครใครเป็นคนอนุมัติงบประมาณนะท่านผอบอกได้ไหม
อ๋อก็ก็ก็ต่อกันมาตั้งแต่
อืมอันนี้ห้องน้ำห้องน้ำนะฮะเดี๋ยวให้คนได้ใช้กันเนาะ
อ่ามาตั้งแต่ กระทรวง
ก็ขอตั้งแต่กระทรวงเดี๋ยวผมเซ็นอนุมัติให้สิบล้านพอไหม
ตั้งแต่กระทรวงสวท อ่าสวทแล้วก็
เดี๋ยวผมเซ็นเอง
ขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ
<laughs> หยอกเล่นนะหยอกเล่นผมไม่มีอำนาจ
อันนี้ ก็จะมีสระน้ำพื้นที่โรงเรียนจะกว้างมาก
โอ้โห
แล้วมีโครงการอยากจะปลูกกล้วยให้นักเรียนกินกินกล้วย
อ่า โอ้ นี่ปลูกกล้วยด้วย
จะปลูกกล้วย บริเวณสระตรงนี้ครับ
เด็กนี่มีกี่คนฮะในโรงเรียนเนี่ย
ปัจจุบันเก้าสิบเอ็ดคนครับ
เก้าสิบหนึ่งหรือเก้าสิบเอ็ดนะ
เก้าสิบ ครับ
งวดนี้หรือเปล่าไม่รู้นะพรุ่งนี้หวยออกด้วยถ้าออกมาเก้าหนึ่งนี่ไม่โทษผมไม่ได้นะผมไม่ได้ให้หวยนะ
เออ <laughs> ครับผม
นี่โอ้โหคณะติดตามหนึ่งสายมาถึงก่อนแล้วนี่อันนี้อันนี้มาจากประจวบ
ถึงแล้วนะครับ อันนี้อันนี้อาคารปหนึ่งปสองปสามสีชมพูครับ
โอ้ นี่ฮะเดี๋ยวมาย่องดูเนี่ยพวกเราจะกินนอนกันอยู่พักที่ไหนก็จะกินนอนตรงนั้นแล้วก็จะกางเต็นท์นอนกันเอาอาหารที่หลวงตาท่านบิณฑบาตตอนเช้านะฮะเหลือก็เก็บมากินกันนะฮะกินตามมีตามเกิดบางวันก็ข้าวปลาโอ้โหนี่เก็บอะไรมามั่งตอนที่บิณฑบาตเมื่อเช้าเนี่ยไหนคุณแม่แต๋ว
อ๋อครับ
มีซาลาเปา
แม่แต๋วมาจากบางสะพานประจวบนะยายน้องเกสคนนี้
นี่ค่ะ
โอ้โหเนี่ยกะเนี่ยกินกันอย่างนี้ท่านพอ
ครับ
พวกผมกินกันแบบนี้ดูโอ้โหไม่มีหรู
ครับ
บางทีก็ไม่มีข้าวกินเพราะว่าบิณฑบาตมาพูดเล่นพูดเล่น
ตามสบายเลยนะครับตามสบายเลย
ผอจำน่าจะเชื่อ
พอใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับตามสบายเลยนะตามสบายเลย
นี่ผอโรงเรียนนะคุณแม่ อันนี้มาจากประจวบนะฮะนี่มากวาดถนนนำหน้าหลวงตาบุญชื่น
โอ้โห นะฮะโอ้สาธุอย่างสูงเลยครับ
ไม่ธรรมดาเนี่ยบ้านนี้
ครับผมครับผมตามสบายเลย
อ้าวจัดเลยครับคุณแม่
ของเราเป็นป่านะฮะถ้าอยากไปเที่ยวป่าก็ได้เพิ่งตัด
โอ้ไม่ต้องไปเดี๋ยวงูเงี้ยวกัดเข้าโอ้
เพิ่งตัดแต่ง ของโรงเรียนหมดเลยครับถึงนู่นเลย
โอ้สุดยอดเลย ไปไปหาหมามุ้ยมากินกันดีกว่าคุณแม่แต๋วเรา นี่ฮะโอ้โหแป๊บเดียวนะผมชาร์จแบตโทรศัพท์แป๊บเดียว เก็บกวาดเช็ดถูกันเลี่ยมเลยตอนแรกไม่ใช่แบบนี้นะโอ้โหถ้าเห็นภาพแรกนี่เป็นลมเลย
อ่าครับครับ เดี๋ยวรอผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะ ไปแต่งตรงที่จอดรถ
ที่จอดรถที่จอดรถต้องของโรงเรียนนี่ต้องบอกว่าไม่มีนะฮะท่านผู้ชมครับ
ครับ ไม่มี
ที่จอดรถในโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะฮะเพราะว่าที่ไม่มีที่จอดรถแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ที่จะบอกว่าผมเดี๋ยวก็หาว่าแหมมึงอยากได้หน้าจังไม่ใช่นะก็ผมจริงๆนะ ใช่ไหมคนติดต่อ
<laughs> กับประสานไปแล้วประสานไปทางกำนันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน
แล้วคนมาติดต่อใครผอบอกท่านผู้ชมทางบ้านหน่อย
หมายถึง
จะมาติดต่อโรงเรียนเนี่ยว่าจะมาพักเนี่ย ใครติดต่อผอมา
อ๋อก็ ก็พี่ <laughs> ก็พี่ไง
กับผมยังไงกับผอนึกไปไหนกับผมแล้วคนมาติดต่อ
อ๋อใช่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 โทรหาผมก็เดี๋ยว
นี่ฮะ ใช่ตรงห้องโน้นพี่นันห้องโน้นห้องโน้นกำลังทำความสะอาดห้องแรกใช่ห้องแรกห้องแรก
ยินดีเลย
มีห้องน้ำในตัวครับพี่
ตรงนี้ก็พักได้นะฮะตรงนี้ก็พักได้นะหออาคารอเนกประสงค์เรา
ห้องแรกเลยพี่นันตรงนี้ไม่มีห้องน้ำ ตรงนั้นมีห้องน้ำในตัวกำลังทำความสะอาดอยู่
ครับ
พี่นันนี่เป็นคนอ่าจะเรียกเป็นโยมอุถากหลวงตาบุญชื่น
อ๋อครับครับครับ
คอยล้างบาตรคอยตากจีวรคอยอะไรเงี้ยชงน้ำปานะต้มน้ำขิงน้ำตะไคร้ ชงน้ำแดงโซดา
ครับ อันนี้ผมก็เพิ่งทำไปเมื่อตอนเดือนมีนา
อืมนี่
ก็เอาศรัทธาจากชาวบ้าน
อืม
เนี่ยสามหมู่บ้านนะครับเป็นกุดเม็กหนองน้ำใสบ้านคุกลี่
ครับ อ่า
ร่วมกันออกคนละห้าสิบบาทยี่สิบบาทร้อยสองร้อยแล้วก็ได้ฐานศาลพระภูมิขึ้นมาตอนนี้ก็มีโครงการที่อยากจะ
โอ้สุดยอดเลยอนุโมทนาบุญด้วย
ครับที่อยากจะทำ
ทีนี้อย่างนี้เดี๋ยวฮะสถานที่อ่าจอดรถนะครับ
ครับ
โอ้พี่นัน นี่ ประสานผู้ใหญ่บ้านไปผอเนี่ยผอโรงเรียน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยพี่นันนี่เป็นมืออุปถากหลวงปู่นะฮะ
ครับผม เราจะ
ใช้นาอ่ะ
จัดการ ข้างหน้านาข้าวของ
เออ
ชาวบ้านที่อยู่
นี่เอานา
รอบโรงเรียน
อนุญาตแล้ว
คืออนุญาตแล้ว
สุดยอดไหมนะเดี๋ยวเอารถไถมาเกต
เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอผู้ใหญ่บ้านมา ผู้ใหญ่บ้านมาแล้วก็เอารถไถผู้ใหญ่บ้านเลย
อืม
เอาลวดหนามเดี๋ยวที่ชาวบ้านก็จะมาช่วยกัน
อ่าเป็นไงเหลือเชื่อ
แต่เนี้ยคือ ตอนนี้คือติดงานฌาปนกิจอยู่ทั้ง นายกอบตทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งกำนันก็อยู่ในนั้นหมดก็เลย
อืม
ผมไม่ได้ไปร่วมเพราะผมเตรียม ผมเตรียมประสานกับทางด้านที่
สถานที่แล้วก็ที่ทำวัดนี่เอาตรงเสาธงเลยครับ ก็เอาเสาธงเลยแล้วปูเสื่ออย่างเดียวตั้งโต๊ะอ่าปูบูชาที่โรงเรียนมีไหมครับโต๊ะหมู่บูชา
ตรงเลยฮะใช่
ถ้าไม่มีเดี๋ยว
มีครับมี
ผมจะขับรถไปแพร่ไปซื้อโต๊ะหมู่มา
มี มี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 
<laughs> มีนะ
มีครับมี
พระพุทธรูปมีไหม
มีครับมีนี่ของเราเนี่ยองค์ใหญ่เลย
ไม่มีเดี๋ยวจะ อ๋อถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะได้ขับรถไปเอาที่บ้านผมมา
อ๋อ ครับผมอยู่
มองนี่
ว่าไงนะ อะไรนะ
ที่จอดรถตอนนี้รอมาหน่อย
ก็ลองพุ่มกลับนะเนี่ย
เอานี่เป็นภรรยารองผู้กำกับเหรอโอ้โหฝากใบสั่งไปสามใบได้ไหม โอ้ยท่านคุณนายผู้กำกับนี่เอง
อ๋อค่ะ
ผมโดนใบสั่งมาโดนใบสั่งสิบกว่าใบแล้วเนี่ย
เรากำกับอยู่อุบลค่ะ
อืมไม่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 ได้ขออะไรหรอกให้ผู้กำกับไปเสียแทนผมหน่อย
ค่ะ คุยได้อยู่ค่ะพอได้อยู่ค่ะค่ะค่ะ
หยอกเล่นหยอกเล่นพูดเล่นผมไม่โดนผมขับสามสี่สิบเอง
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ผมขับไม่เร็ว
เรียนเราเนี่ย
ครับเนี่ยพี่อิ๋วเข้ามาหน่อยเข้ามาใกล้
มีแต่สุภาพสตรีนะครับ พักนะ เนี่ย ให้พักเพราะว่าก็ไม่พักแล้วมามา
ๆ
มาช่วยจัดสถานที่
ผมก็ฉีดพร้อมหลวงตาบุญชื่นไป ผมฉีด โรงพยาบาล อะไรอะ อะไรอะไรเหลื่อมเหลื่อมบ้านเหลื่อมโรงพยาบาลบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมา
อ๋อค่ะ
นะครับก็ไปฉีดไฟเซอร์มา
นี่ตาม ตามตลอดเลยนะคะนี่เพิ่งจะเห็นหน้านี่บิ๊กบัง
ตาม
เหรอ
อุ้ยจริงเหรอ
บิ๊กบังใช่
อ๋อบิ๊กบัง
จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
บิ๊กบัง
เนี่ยโอ้
ใช่
ดัง
โหเหลือ
ค่ะนี่
คนดังไงคนดัง
เชื่อ
ตามเพจตลอดเลยบิ๊กบังเพราะว่าตาม
ตามเพจชื่อเพจอะไรเดี๋ยวบอกก่อนชื่อเพจอะไร
เพราะว่าตามมันจะมีเพจเอ
อ่า
อ ทีวีนิวหรืออะไรนะคะไทยนิว
ไทยนิวทั่วไทยนิวโอ
อ๋อ
ค่ะไทย้นิว
ทั่วไทยด้วยต้องเอาทั่วไทย
ค่ะมี
อัปเดตอัปเดต
ด้วยดิ
จะมีทั่วไทย
อืม
แล้วก็มีอีกอีกคนหนึ่งจะเป็น ตั้มดัมซิ่ง
อ่านั้นยูทูบเบอร์
ค่ะก็ใช่ค่ะอันนั้นอีก
อ๋
อืม
อีกอีก
อ
ยูทูบเบอร์ของทั่วไทยนิวก็มีนะไปดูไปดูทั่วไทยด้วยโอ้แจ้งข่าวสารคามด้วย
เพจหนึ่ง ค่ะแจ้งข่าวสารคาม ค่ะทั่วไทยนิว
แสดงว่า
บิ๊
อืม
เป็นแฟนคลับ
กบัง
เป็น
ตัวจริง
ค่ะ
แฟนคลับจริงแล้วรู้ได้ไงผมชื่อบิ๊กบังรู้ได้ไง
ตาม พอเห็นหน้าลงมาเอ้าคนนี้นี่อยู่ในเพจเราตามอยู่บิ๊กบัง
ตัดนั่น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 
แสดงว่าเป็นคนดังนะบิ๊กบังคนดัง
แม่
เพราะว่าเราตามอยู่
ไม่ดังได้ยังไงโหพูดเสียงดังมั่นขนาดนี้ผอ
เพราะว่าเมื่อเช้าตอนที่หลวงพ่อกำลังใส่บาตรกำลังทำกำลังตักบาตรอยู่
อ่ะ ครับ ครับ
อ่าบิ๊กบังเป็นคนบอกบอกว่า
อืม
ให้ลงจากเก้าอี้
อ่า
ไม่ให้นั่งเก้าอี้ลงมาแล้วก็ถอดรองเท้าจำได้เลย
ถูกต้องผมเป็นคนพูดจำเสียงได้ใช่ไหม
โอ้โหแฟนคลับตัวจริง
ถอดรองเท้าทุกคนเลย
อ่า
แฟนคลับตัวจริงแฟนคลับตัวจริง
ไม่ก็บอกเขาเราอยากให้เขาได้บุญเราไม่ได้ไปดุไปตะคอกเขาบางคนก็บอกเอ้ยบิ๊กบังเสียงดังยังเลยก็เราเสียงดังอย่างนี้เราไม่ใช่พระเอกลิเกใช่ป่ะใช่เราพูดจ๊ะจ๋าค้าขาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คงเป็นมันไม่ได้นะฮะ
ทีมงานเราอยู่ ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้ยหลวงตาน่าสงสารจังเลย
จะสงสารทำไมหลวงตาเรา
สงสารหลวงตาเดินไม่ใส่รองเท้า
โอ้นี่ฮะเดี๋ยวผอไปดูน้ำกันหน่อยดีกว่าพี่อิ๋วไปเชิญครับ
โอเคไปไปพี่ไป
ตอนที่
ต้องเรียกคุณนายอิ๋วไม่เอาเรียกพี่อิ๋วดีกว่า
คุณนายคุณนายคุณนาย
เรียกพี่อิ๋วดีกว่าค่ะ
เรียกคุณนายมันดูยิ่งใหญ่เกินไปไม่เอาไม่กล้ายื่นใกล้
พี่อิ๋วดีกว่าสนิทสนมกว่าค่ะ
เนาะเรียกพี่อิ๋วยังขอตังค์กินขนมได้มั่ง เรียกคุณนายไปกล้าขอตังค์เขาเหรอ
วันนั้น ติดตามหมดค่ะ ไปตอนที่เดินท่านธุดงค์ไปใต้ก็ตามค่ะตามดูตลอด
จริงเหรอ อืม
กดตลอดกดไลค์
นี่คุณนายผู้กำกับเนี่ยถามหน่อยเพราะว่า อยู่ที่นี่ต้องรู้อยู่แล้วผมอยากกินส้มตำปูปลาร้าร้านไหนอร่อยชี้เป้าหน่อยสิ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวบอกอสมบ้านโคกลี่ไปจัดการมาจาก
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวผมไปเองอย่าไปยุ่งกับผมผมเดี๋ยวผมไปซื้อกินเอง
บ้านโคกลี่นี่ค่ะหมู่ห้าเขตบริการของเราค่ะ
อยู่ตรงไหนร้านเดี๋ยวบอกผมแค่นั้นแหละ
โอ้โหน้ำเต็ม เลย
ไปบ้านโคกลี่
นี่ฮะ
แล้วก็เลี้ยว
โอเค
เป็นไงฮะ
เข้าไปค่ะ
อันนี้อันนี้ยังน้อยเดี๋ยวหกล้อมีคันหนึ่ง
โอ้โหครับสาธุ
นี่ฮะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยประจิมนะฮะ หน่วยกู้ภัยประจิมจาก อำเภอบรบือนะครับนี่นำน้ำดื่มมาแล้วนะฮะเป็นไงฮะผ้อ
โอ เยี่ยมมากเลยครับ
ทุกอย่างที่หลวงตาบุญชื่นรับประเคนมาวันนี้เดี๋ยวมอบให้กับโรงเรียนทั้งหมดเลยสาธุ
โอ้สาธุครับสาธุ
<laughs> ไม่ธรรมดาฮะอ้าวเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายหน่อยนี่เป็นไงฮะ น้องๆหน่วยกู้ภัยประจิมนะฮะ น่านี่ ฮะ ประจิมคนเดียวเอาแล้วนี่หน่วยไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนหน่วยไหน สีโสพลโอ้ยตายแล้วแล้วสีเดียวกันเลยนี่ก็ทำเนียนนะแหมทำประจิมตัวเบ้อเร่อเลย กู้ภัยสีโสพลนี่อยู่อำเภออะไรนะ อยู่อำเภอเมืองสารคามโอ้โหนี่มาช่วยกันน้องๆโอ้พี่ขอโทษทีนึกว่าประจิมอยู่หน่วยเดียว ประจิมแฝงมาคนเดียวโอ้โหเอ้ย <laughs> น่านี่ฮะทำงานร่วมกันได้อย่างดีเยี่ยมอ่าโรง พยาบาลกุดรังเนี่ยนะฮะเป็นโรงพยาบาลสนามด้วยมีผู้ป่วยโควิดอยู่ตรงนั้น
นี่เราบุคลากรน้อยให้คุณครูมากวาดเอง
นะสวัสดีครับนี่เป็นคุณครูเหรอฮะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอ
คุณครูมากวาดเอง
จะเอาตำอะไรคะ
้ คุณครู
เขาโตแล้วเขาโตแล้วจะเอาตำอะไรจัดให้เลย
ฮะ เอาตำซั่ว แล้วก็ตำป่า
ตำซั่ว ตำป่าตำซั่วโอเคค่ะ
ปูปลาร้า รสจัดพริกสองเม็ด
โอเครสจัดสองเม็ด
ก็กินไม่เผ็ดไง
แต่ครูโรงเรียนนี้ต้องรสจัดพริกสิบเม็ดไปเลยค่ะ
โอ้ได้ไม่ได้ดูหน้าผมใสกับโตโน่จะให้กินเผ็ดขนาดนั้นได้ยังไง
ค่ะ
คุณครูคุณครูสอนชั้นไหนเนี่ย
ชั้นปสามค่ะ
ปสามเหรอสอนภาษาอะไรสอนอะไรวิชาอะไร
สอนทุกวิชาเลยค่ะ
วิชาอะไรนะ
สอนทุกวิชา
ทุกวิชาเลยเหรอ
เพราะว่าที่ครูน้อยอะค่ะ
คุณก้องสุริยาโอ้มายังไงเนี่ยโอ้โห นี่สามกล้องนี่ลุมอยู่คนเดียวเนี่ยสวยอยู่คนเดียวเลยโอ้เหลือเชื่อจริงๆเลยโอ้ มันลุมอะไรกันอยู่ตรงนี้เอ้าเดี๋ยวผมหนีกัน <laughs> โอ้ยสนุกสนานเฮฮาจริงนะฮะวันนี้ นี่ฮะ น้ำดื่มนะฮะ ขนมนมเนยต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนำมาลงทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวผมออกไปก่อนดีกว่านะฮะ
เยี่ยมเยี่ยมมาอยู่กับเรา แล้วก็ท่านมามีแต่เรื่องโชคดี ท่านผอเพิ่งจะมานะคะ
พี่อันนี้ พี่อิ๋วเนี่ยเป็นคุณนายผู้กำกับด้วย
ลองผู้กำกับค่ะลอง
นี่เป็นคุณนายผู้กำกับ
ลองค่ะลองผู้กำกับค่ะ
แหม ฝากเนื้อฝากตัวด้วยไม่ต้องไม่ต้องเราฝากใบสั่งไปเลย
ฝากไปสั่ง
เออไปฝากเนื้อฝากตัวทำไมฝากใบสั่ง
ถ้าแถวถ้าแถวสารคามขอนแก่นแถวนี้ได้อยู่ค่ะสารคามขอนแก่นร้อยเอ็ดแถวนี้แหละ ได้พอได้พอได้
<laughs>
พอได้อยู่ค่ะ
โอ้ไม่ธรรมดาถึงว่ามีออร่า
บอกอีกคนที่พูดใหม่
นี่อายุเท่าไหร่แล้วพี่อิ๋วปีนี้
ห้าสิบหกค่ะ ปีใหม่ก็จะได้ห้าสิบเจ็ดค่ะ
ไม่เชื่อหรอกดูบัตรประชาชนก่อน
อ้าวศูนย์แปดค่ะลดสิคะ
หน้า หน้า หน้าตาอย่างกับสี่สิบแหมทำไม
สองห้าศูนย์แปดค่ะ
โอ
เป็นพี่ให้ญ่ของโรงเรียนนี้ค่ะ
เป็นขาใหญ่หรือพี่ใหญ่
พี่ใหญ่
พี่ใหญ่ <laughs> อ่ะมาดูนะฮะอีกมุมหนึ่งฮะเจ้าที่น้องๆฮะหน่วยกู้ภัยจากศรีโสพลอ่าเมืองมหาสารคามนะครับแล้วก็นี่ แหมต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยน้องๆหน่วยกู้ภัยเนี่ยทุกพื้นที่นะฮะที่ผ่านมาในเส้นทางธุดงค์ของตาบุญชื่นนะฮะ ช่วยเหลือกันโอ้โหอย่างดีเยี่ยมจริงๆนะฮะเหน็ดเหนื่อยกันทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ทีนี้รื้อแล้วก็มาสร้างตรงนี้
ครับพี่อสมว่าไงจ๊ะ
ไม่ใช่อสมค่ะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข
โอ้เจ้าที่สาธารณสุขครับ
พอดีท่านสาธารณสุข อำเภอ
ครับผม
ท่านมาเยี่ยมแล้วว่าจะให้เราช่วยอะไรคะ พอดีเรื่องว่าประสานสารแล้วเราต้องมีการจัด
โอ้เยี่ยมเลยคุยไปด้วยไลฟ์สดไปด้วยได้ไหมไม่เป็นไรเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านครับขออนุญาตนะครับพอดีไลฟ์สดอยู่พอดีไม่เป็นไรเนาะเพราะเราไม่มีความลับเนาะ
จัดคัดกรองค่ะ
ก็จริงๆแล้วเราอยากให้มีการตรวจวัดคัดกรองเหมือนทุกพื้นที่นะครับเข้มงวดเรื่องมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ ทีนี้ทางเข้ามันมีอยู่สองจุดเมื่อกี้ผมก็นำเรียนท่านผู้อำนวยการว่าอยากจะให้ตั้งทั้งสองจุดเลยเพราะว่าเราห้ามคนให้เข้าจุดเดียวไม่ได้เนาะ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ทางทางสาธารณสุขมีอะไรให้ทางคณะติดตามได้ ทำอะไรก็บอกนะครับ
คือคือเราอยากทราบว่าตอนที่เราอ่า
ครับ
ที่คนมาทำวัดเนี่ยค่ะ
ครับ
เป็นหอเป็นตรงนี้ใช่ไหมคะ
สนามเลยครับคือเอาที่โล่งเลยนะครับแล้วก็นั่งเว้นระยะห่างกันใช่
สนามตรงนี้ใช่ไหมคะ นั่งห่างกัน หนึ่งเมตร แล้วก็เป็น ต้องหาเสื่อใช่ไหมคะ
เสื่อ ก็ตอนนี้ประสานผู้อำนวยการประสานไปทางผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วเดี๋ยวทางอะไรอตเดี๋ยวจะเอาเสื่อแล้วก็เอาศาสตร์เอาเก้าอี้มาฮะมาจัดเตรียมเพื่อรองรับคนที่จะมาร่วมทำวัดนะฮะ ประมาณนี้ครับเบื้องต้น
ที่ที่ผ่านมาประมาณเท่าไหร่คะ
ที่ผ่านมาก็ประมาณสองพันพันกว่าใจเย็นอย่าเพิ่งขาอ่อน <laughs> ไม่เราเว้นระยะห่าง
เราเว้นนั่งห่างๆได้
โควิดจะมาตรงไหนแล้วแดดร้อนเปรี้ยงขนาดนี้
เมื่อเมื่อคืนนี้สองพันคนใช่ไหมคะ
มาประมาณ สองพัน คนก็รองรับไว้ สองพัน นะก็น่าจะเต็มสนามนะเต็มสนามแล้วก็กระจายกันไปตามจุดต่างๆ กระจายกระจายกันไปไม่ไม่ได้ให้เบียดเสียดยัดเยียด
ก็มีประมาณกี่ทุ่มนะครับเริ่ม
ก็ โดยประมาณจริงๆแล้วท่านจะทำวัดประมาณหกโมงครึ่งนะครับ สิบแปดจุดสามศูนย์ แต่ว่านาฬิกาของหลวงตาบุญชื่นเนี่ยจะเร็วกว่าเราประมาณสิบนาที
แต่แสดงว่าช่วงแรกนี้ก็คือสิบแปดนาฬิกา
คือผมก็คาดว่านะที่ท่านทำก็ไม่เคยเกินครึ่งเลยก็ประมาณสิบอ่าสิบแปดจุดหนึ่งห้า อ่าสิบแปดสองศูนย์อะไรเงี้ยท่านทำคือพูดง่ายๆว่า
ถ้างั้นเราก็ต้อง
สิบแปดศูนย์ศูนย์ ต้องนั่ง standby รอกันแล้วนะครับแต่ส่วนมากแล้วก็มานั่งรอตั้งแต่ห้าโมงกว่าแดดร่มนี่คือคนนั่งจองที่กันแล้ว
ค่ะ พอดีผลนัดที่เหมือนอสมเจ็ดเมื่อวานตั้งนี่อ่าสิบหกกับนัดที่ในจุ๋มสิบหกคือกันแสดงว่าเขาเขามาท่านอยู่พอไอ้จุ๋มกับติดตามมาสิบหก
ทันครับทันทันอยู่ ตอนนี้ระยะทางก็เหลือประมาณน่าจะประมาณเจ็ดกิโลนะครับหลวงตาท่านก็จะเดินธุดงค์ถึงที่นี่นะครับ ก็เวลาทันอยู่ครับทันอยู่
เอ่อทำ อาจารย์น่าจะนั่งตรงนี้เนาะ
บนตรงนี้ฮะ ตรงที่นั่นนั่งทำวัดอยู่บริเวณอ่า
นี้จะได้ดู
หน้าเสาธงนี่ฮะเป็นลานหน้าเสาธงเดี๋ยวจะปูเสื่อแล้วก็นำโต๊ะ อ่าเขาเรียกอะไรนะ
แขกนี่ได้แยกแขก
ที่ที่วางอ่ะเขาเรียกโต๊ะหมู่บูชานะฮะ
นั่งไหม อ๋อเอาตัวหมู
ใช่เราก็ไม่ได้ให้ใครมากราบเพราะว่าให้นั่งนะครับอ่าให้นั่งห่างไม่ได้ให้เข้ามากราบมาสนทนาธรรมอะไรก็อาจจะมีเป็นบางคนนี่ไป
ให้นั่งห่างนะเนาะ ครับ
อาจจะเป็นเจ้าที่เข้าไปคุยนอกนั้นก็คือก็นั่งกันเว้นระยะห่างทำวัดสวดมนต์แล้วก็รับพร
อันนี้ช่วงช่วงช่วงเย็นก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับแดดร่มคนก็น่าจะมานั่งจองคิวแล้วฮะ
มาทำพิธีตรงนี้ ทำวัดเสร็จท่านก็คง
ตอน
จำวัดเนาะ
ตอนเย็นสนามตรงนี้จะอากาศดีค่ะ
ใช่ โอ้แจ๋วเลย
ปกติจะมีพวกเอ่อเด็กๆเยาวชนมาซ้อมกีฬา
ครับ อืม
ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
ก็นะฮะก็เดี๋ยวนะตอนนี้กำลังเนรมิตพื้นที่อยู่นะครับ
ครับ ครับแล้วตอนเช้าล่ะครับตอนเช้า
ตอนเช้าก็จะมีการสวดมนต์ทำวัดเช้า
สวดมนต์ทำวัดเช้าสถานที่ก็ตรงนี้ตรงนี้
เวลาก็ประมาณตีสามสิบห้า ตรงนี้เลยที่เดิมเลย
ที่เดิมเลยนะครับ
ตรงนี้เลยฮะนั่งนั่งทำนี้
มีคนร่วมตามปกติมีคนร่วมพิธีเยอะไหมครับ
ก็ประมาณร้อยสองร้อยคน
ร้อยสองร้อยนะคนที่ตื่นทันเนาะ
ประมาณนี้เพราะว่าโหตั้งแต่ตีสามเขามานั่งรอกันอ่ะ
ตีสาม ครับครับครับ
ตีสามสิบห้าตีสามยี่สิบก็เริ่มทำแล้วฮะ ไม่เยอะครับไม่เยอะเพราะอากาศหนาวด้วยเนาะกลางคืน
ตักบาตรนี่ ตักบาตรกันตรงนี้หรือว่าตักบาตร
ตักบาตรก็เดี๋ยวจัดในสนามนี้เลยครับ
จัดใน
เว้นระยะห่างกันเป็นวงกลมทำเป็นวงรีอะไรก็ว่ากันไป
ตีสามแล้วก็จะมาแน่นช่วงเช้าหกโมงใช่ไหมคะ
ทั่วไทยนิวกำลังสัมภาษณ์
ใช่ครับใช่ครับใช่
นานไหมครับหลวงตาจะถึงไม่นานครับ
ประมาณเจ็ดกิโลครับพี่เจ็ดกิโลถึง
ถึงเจ็ดกิโลไม่ถึงแล้ว
ไม่ถึงเจ็ดกิโลเลยใช่ไหมโอ้เหลือเชื่อเดินไวมากนะฮะ
ไม่ถึงแล้ว มี มีทางที่ เอฟ ซี แจ้งมาว่าตอนนั้นแค่หกกิโล
อ๋อ
กิโลเองก็ประมาณ
ท่านเดินไวเพราะว่าตอนนี้คนน้อยบางบางช่วงเนี่ยคนน้อย
ติดตามดูจากประเทศนอร์เวย์สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีนะครับ
ตามนี้นะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับสาธารณสุขอำเภอกุดรังนะฮะนี่ขอบพระคุณมากเลยฮะเจ้าที่ นะครับมาอำนวยความสะดวกกันนะฮะ นี่แล้วนี้ก็เป็นโฉมหน้าของเราพี่ๆอสมนะฮะแล้วก็เจ้าที่โรงพยาบาลอันนี้คนนี้เมื่อกี้ถามแล้วอันนี้ชื่ออะไรนะผมลืมแล้ว
บ้านค่ะเพราะว่าช่วงนี้เราต้องมากับไฟ
ชื่อกานิกาค่ะ
แมนของผู้ใหญ่บ้าน
คุณกันนิกานะฮะชื่อเล่นชื่ออะไร
กันค่ะ
ชื่อเล่นชื่อกันนะฮะ
คุณหมอผู้การคนสวยค่ะ
คุณหมอผู้กันคนสวยใครอยากให้หมอผู้กันฉีดยาก็ไปป่วยอยู่โรงพยาบาลเองแล้วกันนะแต่ผมแข็งแรง
ไม่ต้องป่วยก็ฉีดได้ค่ะ
โอ้ไม่ต้องผมไม่เอานะ
ฉีดวัคซีนไงคะ
กลัวแล้ว อ๋อ
สารเขากับสารวัดกันแล้ว
มาบ่อย
เนี่ยมา
สารวัดค่ะ
นะมา มามามาซุ้มนี้บ่อยนะมาซุ้มนี้บ่อยแล้ว
มา แม่ผอ
<laughs> สงสัยมาหากับคุณหมอเนี่ย
พอรถมาจอดลงรถมาเอ้า
ผอผอนี่ผมบอกได้เลยว่าผอคาดผิด
คนนี้บิ๊กบัง
ผมไม่ได้มาหาหมอกันแต่ผมมาหาพี่อิ๋ว
อ๋อ
อ่า
ก็ก็อยู่ใกล้ๆ
เพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
กันเองเนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน
เพราะเมื่อกี้นี้จีบไปแล้วส้มตำปูปลาร้าจัดมา
อ่าไปแล้ว
จัดมาแล้วค่ะ
ไปแล้ว
สั่งสั่งมาแล้วค่ะ สั่งมาแล้วค่ะกำลังมา
เดี๋ยวลูกเพจดราม่ามาด่าผมหาว่าขอของกินก็เองไม่ใช่นะ
ไม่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 
ผมผมจะไปซื้อกินอยู่แล้วจริงๆวันนี้นัดทีมงานว่าเดี๋ยวจะไปหาซื้อส้มตำมาให้ทีมงานกินกันเพราะผมเป็นเหมือนพ่อบ้าน
ดูสปอร์ตไลท์ ไล่ดวงใหญ่ที่ว่าท่าน
ประมาณนี้นะครับ อ่านี่ฮะบรรยากาศยามเย็น
หมอฝน
ค่ะ
อสมหมู่หาหมู่แปดหมู่สองนี่สุดยอด
เยี่ยมมันบ่
โอ้ยสุดสุด
พอดีพอดีจะประชุมมันแบ่งผัดอสม
ความยิ่งจาก
สุดสุดๆเด้อ
จากที่
สาม
พี่อิ๋วจะบอกให้เลยเพราะว่า
สูงเนี่ยสาดไป ดอกเดียว
ฝนว่ามันย่องเส้นหาเขา
ต้นต้นไม้เสียบมันนั้นต้นไม้ก็น่าจะได้นะครับ
โรงเรียนเห็นหยังเขามาตลอด
ต้นไม้เขาต้นสูงหลายต้นอยู่
เขาช่วยกิจกรรมดีมากๆเลย
อ้าวผมคงต้องหยุดเฟซบุ๊กไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อน
ท่านสารวัตรวันนี้มาท่านสารวัตรมาควบคุมงาน
สารวัตรเอาสวัสดีครับเป็นสารวัตร
ว่า
สารวัตรกำนันครับ
สารวัตรกำนันค่ะ
สารวัตรกำนันอ๋อแล้วพ่อกำนันมาไหมครับ
ยังยังครับ
เดี๋ยวมาเนาะ
โทรแล้วโทรแล้วรู้
ครับ
รู้แล้วเนาะ
แล้วไปนิมนต์
เดี๋ยวมาแล้วมา
อื
พระอยู่
วันนี้ให้พ่อกำนันไปติดต่อเรื่อง
ม
แต่ว่าขวดขวด
เก้าอี้
ก็เหลือ
ขวด
ไอ้จ้อย
ตอนนี้เราเหลือเครื่องเสียง
ฉันสั่งผู้ใหญ่บ้านไปนิมนต์พระ
เหลือเก้าอี้เหลือเสื่อ
ไง
เสื่อหรือว่าศาสตร์ที่นี่เรียกอะไรกันศาสตร์ใช่ไหม
ท่านกำนันมาพอดีครับ
กำนันมาพอดีอ้าวจะปิดไลฟ์ยังไม่ปิดแล้วงั้นเดี๋ยวสัมภาษณ์กำนันหน่อย
ท่าน ครับวันนี้ อันสารวัตรครับอัน อันสปอตไลท์นี่ อยู่น้ำคณะบ้านน้ำบ้านเฮาบ่มีเห็นบ่
โอ้นี่ฮะกำลังประชุมกันอยู่นะฮะนี่
ปูสาดใส่สนามได้ ปูสาดใส่สนาม
แต่ว่า
เดี๋ยวเออเออเออ
มาแล้วตอนนี้แดดร้อนมากนะท่านผู้ชมครับแต่ว่าอีกสักครู่หนึ่งน่าจะร่มรื่นนะฮะ
พอค่ะ
เป็นได้
หมอผู้กันว่าตอนเข้าไปยิ่งวัดไข่เพิ่นสิบ่เหม็นเฮาสิเฮาบ่เข้าไปในเมื่อบานอาบน้ำ
ข้างเขาข้างเหนือ
เป็นกะสิอดเอาเดี๋ยว
อื ม ไม่มีอะไรแอบ
มาตั้งแต่เมื่อเช้าค่ะ
ใครมาตั้งแต่เมื่อเช้า
นี่ทีมนี้เลยค่ะนี่
ไม่เป็นไรไม่ต้องอาบน้ำหมอเดี๋ยวเอาทิชชู่เปียกไป
คุณครูกับคุณหมอนี่แหละค่ะ
เช็ดตัวเอา
โอ้ท่านกำนันสวัสดีค่ะ ไปม่อนพาให้พี่ไป
มาแล้วพ่อนั้น
กำนันจะไหนมาเฝ้า
อีอีเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อน
บ่ฝ่าจังไหนคู่สั่ง
สวัสดีครับกำนันครับสวัสดีครับเอาเชิญนั่งกันครับมา
บ่ฝ่าจังไหนลูก บ้านสั่งค่ะลูกบ้านสั่ง
คุยกันคุยกัน
มันมีอันเดียว
อ่ะ
เอากุญแจรถใครคะ
สวัสดีครับพ่อนันครับสวัสดีครับ
อ่ะเชิญนั่งกันก่อนนะครับเชิญนั่งกันนั่งกัน
ครับ
เออยิ่งนะ
พอดีพอดีสิได้ปรึกษา
กุญแจรถใครคะนี่
มีมีเจ้าของรถบ่ค่ะ
ไม่ใช่ครับไม่มีผมขับผมขับมอเตอร์ไซค์มา
ปรึกษา มันก็เหลือเวลาอีกประมาณ
ผมเคยไปคัดกรองอ๋อ
เพิ่นเพิ่นกำลังสิมาฮอดเฮานี่วันนี้ตอนนี้เฮาติดหนึ่งเก้าอี้สาม
มีตัว
นั่งเลยพี่นั่งเลย
ประมาณสองสามพัน แล้วก็
เก้าอี้ที่ที่ผู้หาพญาเทียบ
สิมาบ่ล่ะ
เอาอบตมา
มาไงบ่ถามนักอสม
ประสานตะวาสา
มันมีอยู่ติ
อสมไม่เป็นผมมีอันเดียว
กำนันเนาะ
นี่เดี๋ยว
ติดต่อหลวงพ่อพระครู
แม่น มันห่าง อันนี้ปัญหา
แมน เจ้าคณะเฮานี่
ปัญหามันห่างเดี๋ยวของ
นี่ได้ของบาทถูกคุณ
อยู่ในงานศพ
ของบาทถูกคุณ
เดี๋ยวนี้ขาดเป็นหยังยังโดนแต่ขาผู้ใหญ่บ้านสองมือนี่
อ้ออัน ที่ยิ่งแต่ผ่าเขาเหลือเท่าไหร่
ท่านเดี๋ยวเก่ามาอยู่
อ่ะเดี๋ยว
เหลือสองพอดีเขาสิตั้งจุดเป็นสองหมอง
เดี๋ยวคือคือคือตอนนี้เราต้องการเครื่องเสียงกับสปอตไลท์ สำหรับ
อันแต่ว่าย่ามมือเช้า
แต่ยังว่าเอาของบ้านเฮาเนี่ยครับ
ผู้ใหญ่หน่อยจะออกมา
วันที่เอ็นประชุม
เฮาเฮามาเฮามาทำบุญร่วมกัน
มา ย่าย่ามแรกนี่คือฟังทางนั้นเขาสิมาซอย
ครับเนี่ยกำลังหาสปอตไลท์กับ
ต้องมา
สิบหก
ท่านสารวัตร
ด้วยกัน
นาฬิกา
กับกำนันเนี่ยครับเอาสปอตไลท์มา
สิบหกนาฬิกาเขาสิมาตั้งแมนโซนโซนที่ประชุมอยู่เลยเนี่ยหมู่แปด
ด้านเก่า
แต่แต่ว่าไฟต้องพ่วงใช้กับเสาเลย
แต่ว่าเขาใช้เสือสมอมาให้แบ่งเป็น
ไฟโรงเรียนเฮาคือสิบ่พอ
หมู่
นายกก็อยู่นี่ไปเทียบก็
หมู่ หมู่หก
อ่า
อยู่นี่
หมู่สิบ
เดี๋ยวเกียบ
ตั้งไฟเหมือนงานวัดเลย
งาน
หมู่
ก็ได้แท่งแท่งแท่ง
มันพอเทียบ
หมู่เก้า
สว่าง
เขามีปัญหา
น่ะ
ขึ้นต้นไม้น่าจะได้มั้งต้นใหญ่
บัดที่นี่มาบัดนี้ตั้ง
นายกกับ
ต้นไม้ใหญ่เราได้
เป็นสองฝั่ง
นายกกับเอ่อ
เรามีเสาไฟอยู่
บัดนี้ตัว
เลขาบ่มีปัญหา
น่าจะได้อยู่
ยิ่งเข้าเนี่ย
เสาไฟเราเนี่ยแหละขึ้นเสาไฟ
ไม่นี่
แม่
มันมันมันอยู่ทั้งเทิงเห็นไหม เนี่ยจะถือสารมาแรง
แม่นค่ะอบต ค่ะเก้าอี้
เดี๋ยวพวกไอ้นั่นมากัน
งานอบตเขา
นายก
น่าจะอยู่ในงานปะ
อยู่ในงานค่ะ
อยู่ในงาน
อยู่ในงาน
มือนี่โดนเข้าสู่มือ
โดนบ่เคยเห็น
นี่
ปกติบ่ายสองเสร็จนะ
โดนจังซี่จะ
อันนี้อันนี้เราคุยเราคุยกันแบบ คุยแบบลับๆแล้วกันเพราะเมื่อกี้สาธารณสุขเขาถามผมผมไม่กล้าบอกความจริงแต่ว่าอย่าเราอย่าไปบอกเขานะเขาแอบฟัง
อะไรพี่
อ๋อ
หนูนั่งอยู่ คนละแกง
คนไม่ต่ำกว่า
สองดำสองน้ำเงินต้องคัดทุกคน
คิดว่าประมาณนั้นเพราะว่าใกล้บรบือด้วย ใกล้โกสุมด้วย
ใช่ ผมผมก็อยาก ให้เตรียมพวกเสื่อพวก เก้าอี้เนี่ยรองรับให้พอเนาะเพราะคนแก่คนเฒ่าเขามาทำวัดกัน
นึงครับ ที่
แม่มันตกใส่หนูว่าหัน
คุยกับพยาบาลหล่ะแต่ว่าที่บอกนั่นครับแล้วก็ต้องนำว่าเขาสิขอหมองจอดรถอยู่ด้านข้างเนี่ยขอขอลื้อหัว
เมฆฝนนี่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 จังสี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยว นายนั่นมันสิว่าหยังวะเดียว
ของนายศาลนะของต่อศาลเนี่ยหน้าเขาเขาอนุมัติแล้วแต่ว่าเขารถดำมาดำเก็บ
ระบบหลายดิ
เขต
ล่มเสาลง
ต้นดอกไม้ แม่นั่นแหละเนาะ
รถมาออกรถที่แลนลงไปนี่ไปจอดนี่เลยกระสันมองนี่เพราะว่าหลวงปู่เมตตาเพิ่นสิ นี่ไหม
อ่าที่ทำวัดเย็น
รถเยอะแน่
เดี๋ยวนี้คือโอเคแล้วแต่ว่ารถไถรถดำ ผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ในวัดเดี๋ยวนี้กระสันมันไปหลายเดียวเลย
ต้องต้องต้องเอาคนมาซอยกันลื้อเสาเอาแล้วก็ แล้วก็ปรับพื้นที่
เอาแค่สองล็อกก็พอ
ผู้ใหญ่น้อยก็มีผู้ใหญ่หมันก็มี
เอาแค่สองล็อกก็พอแล้ว
เอาแค่ทางเข้าใช่ไหม
มีหมด
อ่าแค่
อ่า
ผู้ใหญ่
ทางเข้า
ทางเข้า
ผู้ช่วยก็มี
พอเอาแค่สองล็อกพี่อยู่ครับ
ค่ะ
หรือแค่สองล็อกพอแล้ว
เอาแค่ทางเข้า
ค่ะ
แค่ทางเข้าพอ
สองสามล็อกก็ได้
เออพอแล้ว
เผื่อไว้เผื่อไว้
คือผู้ใหญ่บ้านก็มีรถไถทั้งสองคนเดี๋ยวนี้แต่อยู่ในงานศพอยู่
โอเคทีนี้ของเราไม่น่า
อันเดียวมาหอด
ต้องฝาก
มีปัญหาแล้วมั้ง
ไปนี่
ด้วยเนาะ
น่าจะจบละเหลือมีแค่นี้แหละ
มาหอด โรงพยาบาลไป
ครับครับขอบคุณมากครับ
แต่ถ้าถ้าได้นี่ทุ่งทุ่งขาดกับทุ่งเหลืองเขาเหลือคันนี้ผมผมอยากปักไว้
เต
<coughs> จะ
สินะเพราะว่า
โอ้ว่าสิเอาอันน้องวัดไข่นี่ล่ะมันบ่พอ
เป็นการคุยกันนะฮะก็ คงจะต้องหยุดไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง
สอง ตายก่อนตอน
Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะแล้วก็ที่กำลังรับ
ต่อครับ
เอารถปิกอัพมาบ่นี่
ชมผ่านทาง การถ่ายทอดสดทางช่อง
แมน
เอารถปิกอัพไปแก้ศาสตร์ไป
YouTube ของช่องทั่วไทยนิวด้วยนะฮะวันนี้ถ่ายทอดกันสองช่องเลยนะ
แมนครับรถไปแก้สารเลย
เอากลับมาปูนี่เลยแม่นี่
ฮะสองช่องทาง ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะฮะ
วัดบ้านโคกลีไปโคกลีก่อนไป
สวัสดีทุกท่านนะครับ
เครื่องวัดไข้อยู่ข้างเครื่องน่ะ
เอาพวกอสมนี่ไป
บอกบอกผู้ใดก็ได้อยู่เว้นน่ะพออยู่เว้น
ไป วัดโคกลีวัดโคกลีไปไปเอาศาสตร์ไป